สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้มากับแสงแดดครับ เห็นแดดแล้วมื้อนี้ครับ มาเก็บเห็ดกันครับ สวนบ้านพอดีว่าหมู่พี่สาวเพิ่นมาเก็บแล้วนะครับ ก็เลยมาเก็บสวนนี้ สวนละโงกของอันต้นยาง 2 ปีเฮานี่แหละครับ มาลุยเก็บ นี่ซุมนี่เก็บได้เลยครับ อันเป็นดินทรายดงนะครับ เขาเอิ้นแถวนี้ สีรถนี่ นี่ก็เพิ่งเก็บเพิ่งมา ลุยลุยลุย อันน้อยๆ นี่ก็เอารถนี่ครับ มาเด้อ มาเด้อ เป็นไข่กำลัง ซ้ำนี่แหละครับ กำลัง อันนั้นแกงแซ่บครับ นะครับ บ่ไข่ใหญ่เด้ครับ แต่ว่าหังพอดี มันนั่นเป็นชุดสองเลยครับ นี่ไข่กำลังพอลอยน้อยๆ ก็มี นี่คือละโงกสิเกิดชุดสองแล้วนี่ครับ แต่ว่ามันหังเป็นต้นยางนา 2 ปี ความหมายนะ โอ้ นี่บักใหญ่เลยไข่ โอ้ นี่มันขึ้นไข่บักใหญ่เลย โอ้ ถอนออกก็ได้ ใส่มือก็ได้ บ่ต้องใส่อันนี้ครับ ดินทรายครับ ลกออกมาหมดเลย เป็นดินทราย ดินทราย ทรายดง ทรายดงเพิ่นเอิ้น แม่เพิ่นพาเอิ้น ทรายดง อยู่นำตีนนี่ก็ระวังดีๆ ครับ นำทางย่างนี่ครับ อันนี้ ตัวที่เฮาเก็บมานี่เป็นสีส้มๆ อันนี้ก็สิเป็นออกเหลืองๆ คนละสายพันธุ์บ่ครับ เด้อ